สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง ทุเรียน ที่เกิดโรคใบจุดสาหร่ายนะครับ คลิปนี้ก็สำหรับมือใหม่ครับที่หลายๆท่านก็กังวล เรื่องทุเรียนเป็นจุดสาหร่ายครับว่าทุเรียนจะตายไหมนะครับใบจะร่วงไหม ครับคลิปนี้ก็จะมาอธิบาย ให้แบบ ละเอียดแต่เป็นแบบบ้านๆนะครับไม่เน้นวิชาการนะครับ ก่อนอื่นก็ไปชมกันเลยครับว่า ทุเรียนที่เป็นใบจุดสาหร่ายนะครับ เขาเป็น อาการเริ่มแรกของเขาเป็นแบบไหนครับ นี่ครับผม นี่คืออาการเริ่มแรกนะครับ นี่ครับ เป็นจุดนะครับ สี ก็เหมือนชื่อเลยนะครับสีเหมือนสาหร่ายครับ ขึ้นเป็นจุดเขียวๆเหลืองๆนะครับบริเวณผิวใบครับ แล้วก็ เมื่อนานไปก็จะขยายจุดมากขึ้นนะครับ จุดใหญ่ขึ้น ครับนูนขึ้น เพื่อนๆถามมาว่ามีผลกระทบกับ ทุเรียนไหม ผมตอบได้เลยครับว่ามีแน่นอนครับ เมื่อจุดสาหร่ายแผ่กระจายมากขึ้นก็ทำให้ พืช สังเคราะห์แสงได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ ก็คือด้อย ประสิทธิภาพลงไปนะครับแล้วก็ในที่สุดนะครับใบเขาก็จะเล็กแล้วก็ จะเหลือง แล้วก็ ร่วงหล่นแบบนี้นะครับ แต่เห็นได้ว่าใบที่ร่วงหล่นตัวนี้ใบจุดสาหร่ายเขาได้หายไปแล้วนะครับสปอร์เขาได้ปลิวไปหาใบอื่นนะครับ ที่มีความชื้น แล้วก็ เป็นที่อับนะครับ เขาจะชอบมากครับ นี่ครับ แล้ววิธีป้องกันนะครับ วิธีป้องกันสำหรับผมมีเพียงอย่างเดียวครับ คือ ให้เพื่อนๆพี่น้องชาวปลูกชาวสวนทุเรียนแต่งกิ่งทุเรียนให้โล่งนะครับ ลดการทับซ้อนของกิ่งแล้วก็ ลด แขนงในนะครับแต่งแขนงในออกให้โล่ง ให้แสงแดด เข้าส่อง ในพุ่มได้ทั่วถึงครับ แล้วก็ จะใช้ ยารากำจัดทีหลังนะครับ แต่การป้องกันที่ดีที่สุดของผมก็คือการแต่งกิ่งนะครับ แต่งกิ่งให้โล่ง อันนี้ดีที่สุดครับ หลังจากนั้น เมื่อทุเรียนเรา เป็นใบจุดสาหร่ายแล้วนะครับ จากงานวิจัยในสาขาต่างๆก็ ทางชีวพันธุ์ก็ ไม่มีตัวไหนที่จะกำจัดได้เด็ดขาดนะครับแต่ทางเคมีก็ คอปเปอร์ออกซีคลอไรด์ครับตัวนี้ ยืนหนึ่งในเรื่องกำจัดใบจุดสาหร่ายครับ ผมเคย ทดลองใช้มาแล้วนะครับ2 ครั้งนะครับ ใบจุดสาหร่ายนะครับจะแห้ง ตายนะครับจะเป็นสีส้มนะครับ ตอนนี้สปอร์เขาไม่เดินแล้วนะครับ ให้ดูใบนี้นะครับ ใบนี้คือสุดยอดเลยนะครับเข้าทำลาย ครับคลิปนี้ก็ สำหรับมือใหม่นะครับมือเก่าก็ ผมพูดผิดตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับ เป็นการแนะนำที่ดีนะครับและก็การแบ่งปัน ในคอมเมนต์ที่ดีนะครับบางสิ่งบางอย่างผมก็ผิดพลาดไป ไม่รู้ทุกเรื่องนะครับ รู้บางเรื่องก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ คลิปนี้สำหรับ วันนี้ก็ขอตัวจากลาไปก่อนสวัสดีครับ